คราวนี้มาดูซิคำขวัญของจังหวัดระยองก็บอกว่า ผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก เห็นไหมคะ นี่ก็เป็น คำขวัญของจังหวัดระยองนะคะเพื่อนๆจังหวัดระยองของเราก็กำลังเรียนอยู่เหมือนกันนะคะคงจะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเด็กๆจังหวัดระยองแบ่งออกเป็น6อำเภอ2กิ่งอำเภอนะคะได้แก่อำเภอเมืองระยองอำเภอแกลงอำเภอบ้านค่ายอำเภอปลวกแดงอำเภอบ้านฉาง อำเภอวังจันทร์กิ่งอำเภอเขาชะเมาและกิ่งอำเภอนิคมพัฒนา ปัจจุบันนี้ยังเป็นกิ่งอำเภออยู่หรือเปล่าคุณครูไม่แน่ใจนะคุณครูอ่านจากหนังสือนะคะ ประเพณีและเทศกาลก็บอกว่างานเทศกาลผลไม้และของดีเมืองระยองจัดขึ้นช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะคะ งานวันสุนทรภู่จัดขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ที่บริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่ อำเภอแกลงจังหวัดอะไรคะ จังหวัดระยองนะคะนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้เด็กๆนะ ออกมา ดูอีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่งนะคะ ให้เล็กนิดหนึ่งเด็กๆจะได้เห็น ภาพนี้ เป็นเรื่องราวของอะไรคะ วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีจะเป็นวันสุนทรภู่เด็กๆก็มีกิจกรรมต่างๆเห็นไหมทำไมเราเป็นมีวันสำคัญให้ระลึกถึงสุนทรภู่กวีเอก เด็กๆบอกว่ามีภาพพระอภัยมณีเป่าปี มีภาพผีเสื้อสมุทร แล้วก็นี่นั่นคือท่าน พระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่นั่นเองนะคะเป็นภาพที่เป็นภาพรูปปั้น ให้เด็กๆได้ระลึกถึงเอาละค่ะเขาบอกว่า หนังสือที่ท่านแต่งมาที่เป็นเรื่องเล่าสนุกสนานก็คือ พระอภัยมณีนะคะเอาละคราวนี้เด็กๆมาดูภาพจาก ภาพรวมแล้วเราไปดูสไลด์ต่อนะคะเดี๋ยวคุณครูมีจะเล่าเรื่องให้ฟังนิดหนึ่ง วันที่เอาอ่านพร้อมกันวันที่เท่าไหร่คะ นะคะวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีก็จะเป็นวันสุนทรภู่ นะคะเอาคุณครูยกตัวอย่าง นิทานเรื่องพระอภัยมณีให้ดูภาพก่อนนะ มีภาพใครเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ประวัติของท่านก่อนและเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพระอภัยมณีให้ฟังนิดหนึ่ง นะคะ นี่ก็เป็นอะไรล่ะที่ท่านนั่งเขียนเรื่องราวเห็นไหมทำไมจังหวัดระยองเป็นเกาะเยอะแยะไปเลยท่านก็เลยสร้างนิทานขึ้นมา โดยที่มีเรื่องเกี่ยวกับทะเลมีเรื่องเกี่ยวกับเกาะใช่ไหมคะ พระอภัยมณีนั่งเป่าปีอยู่แล้วก็มีภาพ ผีเสื้อสมุทรและมีภาพใครคะ นางเงือกและก็ลูกของนางเงือกชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรคะ อ้าวช่วยกันคิดชื่อสุดอะไรนะ อ๋อสุดสาครนะคะ ภาพนี้มีใครบ้าง มีนางยักษ์หรือผีเสื้อสมุทร มีพระอภัยมณีนั่งเป่าปี มีฤาษี แล้วก็มีนางเงือก แล้วก็มีลูกของนางเงือกชื่อว่า สุดสาครใช่ไหมคะแล้วก็มีภาพด้านข้างนี้คุณครูภาพวาดนะคะภาพวาดที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เห็นว่า วาดภาพเรื่องราวแล้วต่อมาเขาก็สร้างเป็นหนังเป็นละครเป็นนิทานเป็นการ์ตูนนะการ์ตูนเยอะแยะเลยคุณครูหามาให้แล้วล่ะแต่ปรากฏว่า บางบริษัทเขาไม่ให้เรานำมาเผยแพร่เขาไม่ให้คุณครู ใช้ในการศึกษาก็เลยไม่ได้มานะคะ เรามาดูภาพก็แล้วกัน ภาพนี้ เป็นไงเนี่ยพระฤาษีทำอะไรมาส่งใครเนี่ย พระฤาษีมาส่งใครคะ มาส่งนาง ส่งใคร ส่งลูกนางเงือกก็คือ นู่นเนี่ยขี่ม้าไปแล้วนางเงือกนั่งอยู่กับ พระอาจารย์ก็คือขี่ม้านิลมังกรไปแล้วก็คือสุดสาครใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นไงแล้วเวลาเดือดร้อนก็นึกถึงพระเจ้าตา สุดสาครก็มา พอเดือดร้อนทีไรพระเจ้าตาก็มาช่วยใช่ไหมคะ เรื่องราวของม้านิลมังกรเนี่ยเด็กๆชอบ เดี๋ยวจะให้วาดลงไปในสมุด วาดได้หรือเปล่า แก้แกล้งพูดก็ไม่อยากวาดแล้วนะคะอ้าว ภาพนี้เป็นไงคะ ภาพนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าม้านิลมังกร กำลังอะไรล่ะพาสุดสาครเดินทางไปไหน เดินทางไปไหนลองคิดสิ
เดินทางไป วัง
ไปไหนดีคะ ไปเที่ยวไหนดี
ไปในวัง
ไปหาใคร อ๋อ ไปหาฤาษีเขากลับมาจากบ้านฤาษีเมื่อกี้นี่เอง มาจากเกาะแก้วพิสดารเนี่ยจะไปไหนดี เอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังทีหลังเอาลองอ่านประวัติสุนทรภู่พร้อมๆกัน สุนทรโวหาร คุณครูเล่าประวัติของท่านสุนทรภู่ก่อนแล้วเราเดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะได้เล่าเรื่องของตัวอย่างนะคะตัวอย่างนิดหนึ่ง ประวัติของสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่หรือเรียกว่าพระสุนทรโวหารนะคะมีนามเดิมว่าภู่เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2329 นะคะ 2329 ในสมัยรัชกาลที่ 1 กรุงรัตนโกสินทร์นะคะสุนทรภู่มีนามเดิมว่าภู่บิดาเป็นชาวบ้านกล่ำในเขตอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ เกิดที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะบิดามารดาเนี่ยได้แยกทางกันบิดาได้ออกบวชมารดาเป็นข้าหลวงในพระราชวังหลังนะทำไมสุนทรภู่ก็เป็นไงคะก็อยู่กับมารดานะก็บอกว่า บิดากลับไปบวชอยู่ที่เมืองแกลงเป็นพระครูธรรมรังสี ฝ่ายมารดาเป็นพระนางนมพระธิดาในกรมพระราชวังหลังดังนั้นสุนทรภู่จึงได้อยู่ที่พระราชวังหลังกับมารดานะคะและได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลังตั้งแต่ยังเด็กทำให้สุนทรภู่ได้รับการศึกษาอบรมให้รู้จักขนบธรรมเนียมของราชสำนักเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อโตขึ้นสุนทรภู่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนที่วัดชีปะขาวปัจจุบันก็คือวัดศรีสุดารามนะคะสุนทรภู่มีนิสัยเจ้าบทเจ้ากลอนมาตั้งแต่เด็ก และ สามารถแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนได้อย่างไพเราะสละสลวย แต่เนื่องจากเป็นคนเจ้าชู้และชอบดื่มสุราชีวิตของท่านก็มักจะประสบปัญหาอยู่เนืองๆ นะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะคะพระองค์ทรงสนพระทัยให้ความสนับสนุนนักปราชญ์และกวี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับสุนทรภู่มารับราชการเป็นอารักษ์นะคะเรียกว่าเป็นอะไรคะ พระอารักษ์นะแปลว่าผู้ที่ทำหน้าที่ทางหนังสือในราชสำนักนะคะคำว่าพระอารักษ์หรืออารักษ์เนี่ยความหมายก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ทางหนังสือในราชสำนักนั่นเองนะคะ ต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนสุนทรโวหารนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณครูจะเล่าสั้นๆนะ เพราะงั้น ในสมัยของรัชกาลที่4นะคะพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้ความอุปถัมภ์ สุนทรภู่ กลับมารับราชการนะคะแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ขึ้นครองสิริราชสมบัติสุนทรภู่ได้รับพระราชบันดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหารตำแหน่งเจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายบวรราชวัง และถึงแก่มรณกรรมในปีพุทธศักราช 2398 รวมอายุ 69 ปีนะคะเรื่องราวที่ เล่าให้เด็กๆฟังเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เรื่องราวประวัติของสุนทรภู่เนี่ย มีอยู่ มากนะคะแต่จะให้เด็กๆได้เห็นผลงานของท่าน สุนทรภู่เป็นกวีเอกที่มีชื่อเสียงและมีความเป็นเอกในเชิงกลอนเป็นอย่างมากนะคะ
บรรทัดต่อไปครับ
ผิดเหรอ ตรงไหนเอ่ยพี่ยัง ตรงไหนเอ่ยสุนทรภู่ เดี๋ยวเด็กๆนิดนึงนะคะคุณครูขอแก้สไลด์นิดนึง เดี๋ยวให้คิดตามไว้ ว่าสุนทรภู่ท่านแต่ง เรื่องราวเกี่ยวกับนิทานเรื่องอะไรบ้างเด็กๆเคยดูมาแล้วหรือยังนะคะหรือ ยังไม่เคยดู สุนทร พระรัก อะไรหาย <laughs> ย้อนมาดูนิดหนึ่งนะคะเมื่อกี้คุณครูสไลด์คุณครูผิดไป